สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยแล้วก็น้องเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะ อ้อยกับน้องเล็กก็มาอยู่ที่ตำบลสแกกังอำเภอเมืองอุทัยธานีนะคะ
ครับผม
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโฉนดนส4จนะคะเนื้อที่
ครับ
13 ไร่ 46 ตารางวา แปลงนี้จะเป็นแปลงสวนป่านะคะเป็นต้นยางใหญ่เลยขนาด
ครับ
2-3 คนโอบนะคะ
ครับ
มีอย่างน้อยก็ 40 กว่าต้นนะคะ
ครับ
ในแปลงที่ดินของเรานะคะ เดี๋ยวอ้อยกับน้องเล็กนะคะ จะพาไปดูแนวขอบเขตของแปลงที่ดินนะคะ
ครับผม
และก็รายละเอียดในแปลงที่ดินกันนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาดูแนวขอบเขตตั้งแต่หน้าแปลงที่ดินกันเลยนะคะ
ครับผม
หน้าแปลงที่ดินของเราจะหันมาทางทิศตะวันตกก็คือทางด้านนี้เนาะที่ติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ
ครับ ครับผม
ฝั่งทางนี้ก็อันนี้ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน
ครับ ลานกลางเต็นท์
ลานกลางเต็นท์เป็นที่พักผ่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่าหลังบ้านของพี่เขาเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำสแกกังนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าดูจากเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพมุมสูงให้ดูนะว่า ระยะของแม่น้ำเนี่ยไม่อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่หน้าแปลงของเราก็คือทางด้านขวามือเลยก็คือตรงนี้เลยนะคะ ประมาณนี้แนวนี้
แปลงไหนครับพี่อ้อยแปลงนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นแปลงป่าข้าวโพดของเราเป็นแปลงป่ายางนะคะ
อ๋อ โอเค แปะป่านี้นะ อันนี้เหรอต้นยางอะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้ต้นไผ่ค่ะที่อยู่ในแปลงที่ดินของเรานะคะ
อ๋อ อันนี้คือไผ่หน้าแปลงนะ
ใช่ค่ะ ก็คือแปลงของเราเนี่ยจะดูเป็นเหมือนจะดูรกนั่นแหละ เพราะว่าเราไม่ได้มีการทำสะสางหรืออะไรเลย
ครับ
ก็คือเราปล่อยให้เป็นป่า
น้องบอกว่ามาทำเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กลับไปอยู่บ้าน ก็คือบ้านเขาก็ตรงข้ามแม่น้ำนี่แหละ
ใช่ค่ะก็คือไม่ได้มาทำอะไรตรงแปลงนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้ขายต้นยางด้วย
ครับ
เพราะว่าจะเหลือแค่แปลงนี้แปลงเกือบแปลงเดียวแล้วล่ะ ที่จะมีต้นยางเยอะๆแบบนี้นะคะ
ใช่ ครับ เอาหน้าแปลงเริ่มจากที่ผมยืนอยู่เนาะ
ก็คือขวามือนี้
ตรง แถบนี้ของเขานะ ป่าโพนเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือแถบของเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปหาจุด
ใช่ค่ะ
เนี้ย ประมาณกี่เมตรพี่อ้อย
ถึง หน้าที่ติดถนนคอนกรีตของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 45 เมตรนะคะแล้วก็ถนนคอนกรีตเนี่ยจะกว้างอยู่ที่
ครับ ครับผม
6 เมตร 6 เมตรกว่าด้วยแหละ เกือบ 7 เมตร เพราะว่ารถใหญ่สวนกันได้เลย แล้วก็จะมีทั้งไฟฟ้า มีประปา
ครับ
แล้วก็ในแปลงที่ดินของเราก็มีบ่อบาดาลด้วยนะคะ
ไฟฟ้านี่อยู่ใน
อ๋อ
นี่
แล้วก็อันนี้คือหม้อของเราเลยนะ ซึ่งสามารถต่อเข้าใช้ในแปลงที่ดินของเราได้เลย ค่ะ
อันนี้เขามีหม้อแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เขาก็เลยเอา
เขาก็เลยมาทอดสายไป
ถอดสายเอาไว้นะครับ
ค่ะ หน้าแปลงของเราก็ <coughs> จะมาถึงต้น อันนี้คือต้นทองนะคะ
ครับผม
ดอกจะเป็นสีทองทอง
มีสองต้นนะพี่อ้อยเนาะ
นี่ ใช่ค่ะ หน้าแปลงของเราเนี่ยก็คือจะอยู่ ห่างจาก บ้านคนเนี่ย ไม่ไกลนะ อยู่ประมาณ 200 เมตร
ใช่ครับ
300 เมตร แต่ก็คือฝั่งตรงข้ามเราก็มีบ้านคน
ครับ จากที่เราเดินมานะครับ
ประมาณนี้
ก็สิ้นสุดอยู่ที่เนี่ยต้นไม้สูงๆไอ้ต้นหญ้าสูงๆเนี่ย
ต้นยางใช่ค่ะ
แล้วก็ไปหาต้นไม้ต้นนั้นนะครับมันจะมีทางเข้าไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันรกไปหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้นยางนู่นนะครับเริ่มต้นสองต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
สองต้นหน้าแปลง
จะเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
แต่ด้านในเดี๋ยวเราพาไปดูทีหลังนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ อันนี้ก็คือเพื่อนบ้านของเรา
ใช่
นะครับ มีอยู่ 3-4 หลังแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนะครับแล้วก็ตรงข้ามเราก็มี
คือฝั่งที่เราหันไปทางบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นทิศเหนือ
อ๋อโอเค
ทางนี้จะอยู่ทิศเหนือนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมในแปลงที่ดินกันเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มมาอยู่ที่แนวเขตทางด้านทิศใต้ก่อนเลยนะคะ
ครับ
ก็คือจะติดกับป่าข้าวโพดตรงนี้เลยนะคะ
ครับผม
จะเห็นได้ว่าความสูงระดับ แปลงป่าข้าวโพดกับแปลงของเราเนี่ยจะมี
ครับ
ความแตกต่างกันอยู่นะคะ เมตรกว่าเลยนะคะ
ใช่ คือตรงหน้าแปลงของเราเนี่ย
อาจจะต่ำหน่อย
อาจจะต่ำลงไปหน่อยนึงเนาะ
แต่ก็คือพอๆกับป่าข้าวโพดนิดเดียว
ครับ
แล้วก็คือขึ้นเป็นเนินสูงเลยนะคะ
ใช่ครับอันนี้เหมือนเป็นร่องน้ำมานะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนเป็นร่องน้ำมาเขาก็เลยมันต่ำนิดนึง
นิดเดียว แล้วก็คือมาถัดมาก็คือสูงเลยนะคะ
อันนี้ก็คือเหมือนขึ้นเนินเลย แล้วก็ข้างบนเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่สูงส่วนมากเลยมันก็จะมีพื้นที่ต่ำมากนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นต่ำข้างกลางอะพี่อ้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่ำข้างกลางแล้วก็ ข้างบนเนี่ยสูงหมดแล้วก็ต่ำข้างกลางแล้วก็มาตรงนี้สูง
ดินเขาจะเป็นคล้ายๆดินเหนียวนะคะน้องเล็กเนาะ
เนี่ยดินออกแดงๆหน่อยเนาะเหนียวแต่ปลูกข้าวโพดนี่งามมากเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย
น่าจะ ใช่ค่ะ
ปลูกข้าวโพด ไม่ใช่งามธรรมดาโคตรงามเลย ไม่ได้ว่างามเพราะดินหรือเพราะปุ๋ย
สวยมาก คืออย่างที่น้องเจ้าของที่ดินเขาเคยบอกนะคะว่า
ครับผม
แปลงข้าวโพดเนี่ยเขาขุดหน้าดินไป
ครับ ครับ
แต่ก็คือขนาดขุดออกไปแล้วนะคะ
ครับ
ยังขนาดดินยังดีขนาดนี้เลย
ครับ อันเนี้ยท่านผู้ชมก็คือดูตรงเนี่ย จากที่ผมยืนอยู่นะครับแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนเนี่ย ประมาณแค่คิ้วผมเลยเนาะความสูงอะ
ใช่
จากพื้นที่ป่าข้าวโพดนะครับ
ประมาณ1.50 เมตรอ่ะ
ครับ อันนี้ก็คือต้นยางนะครับ เนี่ย ต้นใหญ่มาก อันนี้ประมาณ2คนโอบนะครับ นับร้อยปีเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นต้นยางซึ่งมีขนาดเนี้ย
ครับ
10 กว่าต้นเกือบ20แหละที่2 คนโอบถึง3คนโอบอ่ะ
ไอ้วันนั้น ขึ้นตรงไหนพี่อ้อย
ขึ้นตรงนั้นไงที่น้องเล็กทำทางไว้ตรงนั้นไง
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเรากลับไปขึ้นข้างบนกันแล้วกันนะคะ
ครับ พอดีคุยกันมาจนเลยทางนะครับ
น้องเล็กขึ้นก่อนเลยพี่ขึ้นก่อน
อันเนี้ยมันจะเป็นป่ารกเลยนะครับ ป่านี่ไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> รกธรรมดาตอนนี้ รกมาก
เพราะว่าน้องไม่ได้เข้ามาทำ
สอง
อะไรเพิ่มเติมเลย เพราะว่า
ใช่
จะต้องดูแลพ่อกับแม่เขาก็เลยปล่อยรกร้างไว้เลย แต่ก็คือสามารถใช้รถไถ
ครับ
แล้วก็ทำความ สะอาดไปได้เลยนะคะ
ครับ
อันนี้พาลุยกันสดๆเลยนะคะ
ก็วันนั้นผมว่าไม่ได้เข้ามาช่องนี้หรอกที่มาดูก่อนนะ พี่อ้อยพาผมผิดแล้วล่ะ
อย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ไปช่องนั้นเลยค่ะน้องเล็ก
ครับ
ช่องไหนก็ได้
อันนี้ก็คือต้นยางอีกต้นนึงเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือต้นที่3
เดี๋ยวรออดใจรอนิดนึงให้ผมรอดไปได้ก่อน นี่คือสดๆเลยครับ
น้องเล็กมาช่องนี้ ซึ่งในแปลงของเราเนี่ยก็จะเป็นพวกตรงนี้จะเป็นพวกกระถินต้นเล็กๆกันนะคะ
เป็นต้นเขาเรียกอะไรต้นประเภทต้นซากต้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ที่ขึ้นใหม่เนาะต้นเท่าแบบข้อมือแล้วก็แขนเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
แต่ดินเขาดีมากเลยนะดินยังไม่เสีย
เพราะว่า
คือที่เนี้ย มันจะเป็นแบบ ประเภทแบบ ดินไม่ค่อยมีดินดานนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เหมือนอย่างข้างล่างอะที่เขาลอกหน้าดินไปอะ
อ่าค่ะ
มันก็ยังปลูกอะไรที่มัน งอกงามได้ตลอด
ถึงจะเป็นดินที่โดนขุดไปแล้วแต่ถ้าอย่างเป็นบ้านเราสิถ้าขุดไปขนาดเมตรกว่าๆเงี้ยไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้แล้ว
ใช่ ใช่
ต้องมาแบบพัฒนากันอีกเยอะเลย พอเข้ามาได้ประมาณสัก40 เมตรนะคะ ก็จะมาเจอต้นยางเป็นกลุ่มเลยนะคะ
ครับ นี่ท่านผู้ชมเนาะ
ตรงนี้มี 1 2 3 4 5 6 7
อันโน้นต้นหนึ่งสองต้น
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขนาดต้นยางกันนะคะ
เบาสูงมากเลยเนาะมาใกล้ๆ อันนี้คือกะเพราที่น้องบอกว่าเขาปลูกไว้ เนาะเนี่ย
ปลูกเป็นทั้งพืชผักสวนครัวแล้วก็เป็นทั้งผลไม้ซึ่งตอนที่เขาอยู่เขาปลูกไว้นะคะน้องเอก
ใช่ใช่เมื่อก่อนเขา ปลูกแล้วก็ไปขายตลาดไงพี่อ้อย เนี่ยเขาปลูกกะเพราปลูก ผักสวนครัวแล้วไปขายที่ตลาด นี่ ใหญ่
โอ้นี่ต้นยาง อันนี้ขนาด2 คน เพราะพี่คนเดียวก็
โอบกว่าโอบกว่า
ใช่อบกว่า ต้องใช้2คน
อันนี้2-3 คนโอบอย่างนี้อยู่นี่พี่อ้อย
เดี๋ยวพี่ไปยืนโอบให้เพราะว่าพี่ก็ขนาด คนโอบก็ ตามตัวพี่ก็ขนาด1 คนโอบแล้วล่ะ
นี่อันนี้สองนางเนาะแต่นางใหญ่มีนางเล็กมีนางหนึ่ง นี่
เดี๋ยวพี่ไปยืนเทียบแต่พี่ก็อาจจะตัวเท่ากับ
อันนี้ดีกว่าเทียบอันนี้ดีกว่าพี่อ้อย
โอเค อนุญาตนะคะ
นี่ ดูต้นยาง
ลำตัวพี่ขนาดเท่าต้นยางไหมคะ ขออนุญาตนะคะโอเคไหม
ยังไม่ได้ครึ่งเลยเนาะ
ใช่ค่ะ น่าจะ2 คน
สองคนกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็สูงมากสูงประมาณ20 เมตรได้20 กว่าเมตรนะครับ
ลำต้นสวยมากค่ะ
อันนี้ก็อีนี่ก็อีกสองต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ขนาด2 คนโอบอะค่ะ
ก็คือรุ่นปู่ย่าตายายสืบทอดกันมาเนี่ยเขาไม่เคยโค่นขายเลยนะครับ
มีคนมาขอซื้อนะน้องบอก
เขาไม่ได้
แต่น้องบอกว่าน้องไม่ขาย
ครับ
น้องอยากเก็บเอาไว้
เพราะคนขายหลายคน
เขาขายกันหมดแล้วค่ะแถวนี้แทบไม่มีอ๋อหมายถึงว่าในแปลงที่ดินมีหลายคนใช่ไหมคะมีหลายชื่อใช่ไหม
<laughs> เลยไม่ได้ขาย
อ๋อแบ่งกันไม่ได้ ไม่ใช่น้องบอกว่าน้องไม่ได้ขาย
อ๋อ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะที่เป็นต้นแบบสวยๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นต้นแบบเนี้ย
แปลงที่ดินเราอ่ะคล้ายๆรูปตัว L นะ
ครับ
ก็คือด้านหน้าเนี่ยต้นอาจจะไม่ค่อยถี่ไม่ค่อยเยอะมากจะมาเยอะตรงด้านหลัง แต่ก็คือ พอมีปุ๊บมันก็ร่มรื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ดูความสูงของเขามันไม่ได้มีความน่ากลัวว่ามันจะล้มหรือมันจะอะไรได้เลยนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นด้านหลัง
อันนี้ก็คือบริเวณ เป็นป่ากล้วยตรงนั้นที่น้องปลูกไว้นะครับเมื่อก่อนนี้2
ใช่ค่ะ
ไร่ไอ้2 ปีที่แล้วนะครับ
ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้ามองย้อนขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นที่สามารถปลูกได้ทั้ง บ้าน
ใช่
สวนทำเป็นสวนผลไม้ก็ได้หรือทำเป็นสวนครัวก็ได้
ครับเนี่ยตรงที่ผมบอกว่ามันจะเป็นเว้าๆหน่อยตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นเนินข้างบนนะครับแล้วก็ไปเว้าข้างหน้าหน่อย
แล้วตรงที่เรายืนเนี่ย ก็คือสูงที่สุดแล้วนะคะ
อันนี้ก็จะเท่าเพื่อนบ้านคล้ายๆใกล้ๆกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงนี้มันจะเป็นที่สูงเท่าถนนเลย
ใช่ ใช่ตรงที่น้องเล็กส่องกล้องไปนี่คืออยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะแนวด้านทิศเหนือนะ
ครับ อันนี้จะปลูกข้าวโพดกันหมดเลยนะข้าวโพดหมดเลย
ใช่ค่ะ มีแปลงเราแปลงเดียวนี่แหละที่เป็นป่ายางอยู่ ในกลุ่มเขา นี่ตรงนี้ก็จะมีต้นยางอีกอยู่ในกลุ่มของป่าไผ่
ครับ ไผ่นี่ก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะถ้าเราไม่เอาก็เอาออกได้
เป็นไผ่ ที่สุกพี่อ้อย
แต่ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็เอาออกได้เลยนะ เพื่อความสวยงาม
ก็ผมว่า ก็มันก็ต้องมีติดที่ติดทางไว้มั่งจะให้เราปลูกแบบใช้ได้เลยมันก็
อ๋อ
ต้องรอวันไง
เรามันโต
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดิน
สวนยางแบบเยอะหน่อยด้านหลัง
เป็นสวนป่าเลยแหละอันเนี้ยคือสวนป่าด้านหลังเลยนะคะ
ใช่ใช่
คือด้านหลังนี่ทำเป็นแบบสวนป่าเอาไว้นั่งพักนอนเล่นได้เลยสามารถปลูกเปลนอนได้เลยนะคะเพราะว่าต้นยางไม่ห่างกันเลย
อันนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไรไม่รู้เนาะไม่เคยเห็น
อ๋อใบเขาสวยเนาะ มัน
ใบเขาเหมือนลำไยมากเลยแต่มันจะเล็กกว่าแล้วก็เงา
น้องเล็กถ่ายดูที่มีต้นมะระเยอะเลย
ไหนเอ่ย
เนี่ยที่ขาหนูนะ
อ๋อมะระขี้นก
ใช่
มะระขี้นกนะครับ เนี่ยแถวเนี้ยเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยน้ำว้าเนาะ
อันนี้เป็นสวนกล้วยด้านหลังนะคะไม่ต้องปลูกแล้วนะสามารถมาเก็บผลผลิตกินได้เลยนะคะเพราะว่ากำลังออกทั้งปีออกทั้งกล้วยที่เป็นเครือเลย
ครับ
แล้วต้นยางเนี่ยนะคะตอนนี้ก็มีกำลังเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีต้นเล็กๆกำลังโตมาใหม่เยอะเพราะว่า
มีลูกเกิด
ใช่เพราะว่าเขาปลิวไป
ครับ
เราไม่ต้องแบบมาปลูกทีละต้นเขาปลิวของไปเอง
เนี่ยอย่างต้นนี้สูงเปา นะครับสองต้นคู่เลยนะครับ แล้วก็
ตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ในป่าเนี้ยตก40ต้น นี่ผมว่าต้องมี30อ่ะ เนี่ยตรงท้ายแปลงอะเนาะดูภาพมุมสูงก็จะเห็นดู
ใช่ค่ะ
มีหลายต้นนะครับ ก็ ถ้าเราปลูกเราก็ไม่ทันเห็น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามีเงินซื้อเลย มันก็เห็นยันลูกยันหลานถ้าเราไม่โค่นตอนนั้นเนาะ
ใช่ น่ะ ไปทางด้านนู้นก็จะเห็นมีอีกหลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ
เนี่ยครับ
ทางด้านทิศใต้
เนี่ยครับพี่อ้อยโอ้โห
จุกนี้เป็นแบบเยอะมากค่ะ
ครับ
ซึ่งกำลังโต แล้วก็มีถึงขนาด2คนโอบด้วย
ครับ
ฝั่งนี้ก็มี ซึ่งด้านหน้าเราก็จะเป็นต้นใหญ่ๆนะคะ
ครับเนี่ย เดี๋ยวเรา พามาดูแค่นี้ และเดี๋ยวเราออกไป
ใช่ค่ะ
ด้านข้างกันเนาะ
ซึ่งไปดูบ่อบาดาล
ไป ดูบ่อดาน
ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูบ่อบาดาลด้านหน้านะคะ ซึ่งในป่านี้ก็จะเป็น
แล้วก็ที่เหลือก็
ป่าสวนยางอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมดูภาพมุมสูงประกอบไปด้วยว่า ยางจุกที่เรา พามา ดูเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของป่า นะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ส่วนท้ายของป่านะนอกนั้นก็ปะปลายมา หลายต้นเหมือนกัน
ค่ะ
โอเคนะครับ ไปด้านข้างเลยครับ นะครับ ผมมาอยู่ทางด้านทิศเหนือของแปลงนะ
ทางด้านที่เหนือนะคะ ก็จะมีหลักเขตหลักหมุดสีแดงๆแบบนี้เป็นระยะเลยนะคะด้านข้างเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่า
ครับ
ทั้งแปลงนี้แล้วก็แปลงด้านข้างเนี่ยเขาเพิ่งจะรางวัดกันไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะคะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าน้องเล็ก
ครับผม
ให้ดูใหม่ทีซิว่า
อ๋อ ต้นยาง
เยอะขนาดไหนด้านหลังแปลงของเรา
ต้นยาง เนี่ยนะครับ จะเป็นกลุ่มเลย แล้วก็เนี่ย นะครับเนี่ยมันจะย้อนแสงหน่อยเนาะ
ใช่
เย็นแล้ว
ตั้งแต่หน้าแปลงมาจนถึงตรงนี้มีประมาณ11กว่าต้น
ครับ
10กว่าต้นเลย
ท้ายแปลงอาจจะต้นย่อมๆหน่อยเนาะพี่อ้อยเพราะว่ามันเขาขึ้นทีอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีไอ้ ริม ใหญ่ แล้วก็ ทางนี้ใหญ่หมดเลยนะครับ
ในแปลงที่ดินอ่ะอย่างน้อย 2-3 คนโอบมี10กว่าต้นแน่นอน
ครับ
แปลงที่ดินเนี่ยมันมีทั้งหมดอย่างที่อ้อยบอกมีทั้งหมด13ไร่นะคะ
ครับ
ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดอยากซื้อยกแปลงเนี่ย
ครับ
เราก็ขายนะคะ ในราคาไร่ละ 350,000 แต่ถ้ายกแปลงเนี่ยเรามาคุยราคากันอีกทีหนึ่งได้นะคะ
ใจเจ้าของอะ
ใช่
อยากจะขายยกแปลงอยู่แล้วนะครับ
ใช่
คือหนึ่ง เราอยากขายยกแปลงสอง
เพราะว่า
ท่านผู้ชม จะซื้อให้พี่น้องหรือลูกอะไรเงี้ย ก็มาหารกันเอาเองเนาะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงอะแล้วก็
ใช่
สามก็คือ หาคนหาร่วมมา
ใช่ค่ะ คือถ้าขายแบ่งเราก็
คนรู้จักกัน
ขายแต่อาจจะต้องเป็นแบ่งเหมือนล็อกละ4ไร่
ครับ
นะคะ เพราะว่า บางคน งบไม่ถึงแต่อยากได้อยากมีสวนป่าบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบ่งขายนะคะ
ครับ ครับ
แต่เราต้องหาให้ได้3คนก่อนถึงจะ
ครับ
สามารถแบ่งให้ได้เนาะ
ต้นยางน้อยหน่อยก็อยู่โซนหน้า
ใช่ค่ะ
ต้นยาง
กลางๆใช่
กลางๆก็ต้นยางมากขึ้นหน่อยนึง แต่อยู่ท้ายก็คือต้นยางเยอะแต่อยู่ท้ายนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีข้อดีข้อแตกต่าง
ครับ
กันไปนะคะ
อันนี้เราพามาดูอะไรพี่อ้อยเนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบาดาลกับที่พักของน้องนะคะที่เคยทำสวนไว้ค่ะ
ครับ
ก็สามารถใช้ได้นะคะ
เดี๋ยวดู เดินลุยป่าอีกทีนึงแล้วกัน อันนี้ก็จะ นี่มีแต่กะเพราพี่อ้อย <laughs> กะเพราคงขึ้นเองด้วยแหละ
ในแปลงที่ดินก็เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีมะม่วง
ครับ
มะม่วงนี่มี 2-3 ต้นนะคะ
ครับ มะม่วงออกลูกแล้วนะพี่อ้อย
ใช่กำลังออกช่อ
มีช่อออกลูกแล้วครับ
เอามีลูกแล้วด้วย
มีลูกพี่อ้อย
ลูกน้อยๆด้วย
ครับ อ้าวนี่ไงพี่อ้อย
บ่อบาดาลใช่ไหมคะ
ครับ ก็คืออันเนี้ยน้องบอกว่าเจาะลงไป9 วา
ค่ะ
ที่เนี่ยก็คือ
บาดาลไม่เค็มน้องบอกอยู่บาดาลจะ
บาดาลไม่เค็ม แล้วก็เจาะตรงไหนค่อนข้างจะออก หมด
ทุกที่
เพราะว่า คือที่เนี่ยมันเหมือนกับ
น้ำ
เป็น น้ำแบบ น้ำ เขาเรียกอะไรพี่อ้อยมันจะเป็นร่องน้ำ
เอาลองน้ำ สามารถเจาะได้ทุกที่ออกได้
เหมือนกับว่าสมัยก่อนเนี้ย การไหลของน้ำเนี่ย มันจะมีดินโคลนเลนอะไรมาทับถมมันถึงกลายเป็นแบบเรียกเกาะเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ย
ก็คือเจาะตรงไหนก็ออกแล้วกันตรงนี้โซนนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็น้ำไม่เค็มด้วยน้องบอกว่าใช้ดีเลยล่ะน้ำ
อันนี้ห้างน้อยๆเนาะแต่มันก็
เก่าแล้วเพราะว่าไม่ได้มี
เอ็นเอียงแล้วล่ะ นะครับ แต่ไม่ได้ชี้ยังดีอยู่นะพี่อ้อยนะ
ใช่ค่ะ
แต่มันก็จะเอียงๆไปหน่อย ที่น้องเดินไฟมาก็คือมาถึงจุดนี้แล้วก็ มาสูบน้ำไป ทำ
เกษตร
เกษตร
มาปลูกผักสวนครัวตรงนี้ด้านในเนี่ยค่ะที่เห็นเป็นพวกกะเพราอะไรในสวนนี่แหละ
ครับ ครับ ครับผม
กะเพรากับกล้วยน้องเขานี่แหละนะคะ
เราจะเจาะเพิ่มก็ได้เพราะว่า ด้านข้างเนี่ยเจาะตรงไหนเขาออก เห็นเขาเจาะ ป้อนไร่ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดก็งามแสนงามนะครับ เนี่ย แถบเนี้ยไม่ว่าจะแถบเริ่มที่เราเริ่มคลิปเนาะ มันก็งามท่วมหัวเราแล้ว
ใช่ค่ะ
แถบนี้ก็งามนะครับ นี่โหไร่ อันเนี้ย แผ่นพื้นดินเขาจะใกล้เคียงกับเรามาก
ใช่ค่ะฝั่งนี้เนาะ แต่ถ้าฝั่งทางด้านทิศใต้อาจจะต่ำกว่าของเรา
เขาลอกหน้าดินไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นของเขา
เดี๋ยวน้องเล็กจะพาเดินไปตรงคล้ายๆหน้าแปลงเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แปลงที่ดินของเรานะคะจะอยู่ห่างจาก ถนนเส้นหลัก333คือตรงทางเข้าวัดบางกุ้งนะคะอยู่ที่2กิโลนะคะ
ครับผม
จะอยู่ห่างจากตัวเมืองอุทัยอยู่ที่5กิโล
ครับ
ทางเข้าออกสะดวกนะคะแล้วก็ช่วงเย็นนี้สามารถปั่นจักรยานเล่นได้นะคะ
ครับ ครับ นี่มันก็ทะลุได้กันด้วยกันหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
สายที่เข้าไปด้านในที่ไปเริ่มคลิปอะครับ ก็เข้าไปเกาะเทโพได้นะครับ
ไปเกาะเทโพ
อันนี้คือหลักเขตนะพี่อ้อยนี่
เข้าตัวเมืองไทยได้ใช่ค่ะ ฝั่งทางด้านทิศเหนือเนี่ยจะมีหลักเขตที่ชัดเจนหมดนะคะ
ครับ ช่วงเนี้ยจะสูงกว่าด้านข้างเนาะ
ค่ะ
นี่ช่วงเนี้ย ช่วงที่เรายืนเนี่ยครับ
ที่เรายืนอยู่ สูงกว่าประมาณ 50
50-60 เซน
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็ มันมีช่วงหน้าที่ต่ำนั่นแหละ
ใช่ค่ะ จะเห็นได้ว่าดินเขาดีมากเลย
ครับ เดี๋ยวพาไปจุดนู้น
จะถึงด้านหน้า
นะครับ
ซึ่งด้านหน้ารูปแปลงของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนิดนึงนะคะ
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้มีความกว้างเสมอ
อันนี้คือเพื่อนบ้านเนาะนี่
รูปแปลง ใช่ค่ะไม่ไกลเนาะ
ครับ อันนี้คือ หลักเขตสิ้นสุดทางทิศเหนือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อยากเข้าไปถึง
อยากไปทางทิศตะวันตก
ใช่
ทางทิศใต้นะครับ
ใช่ถึงต้นไม้พุ่มสูงตรงนี้นิดนึงเนี่ย
พุ่มสูงตรงนู้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปข้างหน้าข้างหน้านี่คุณความกว้างเท่าไหร่พี่อ้อย
ข้างหน้านี่ตรงถ้าติดถนนหรือตรงนี้คะ
ตกติดถนนครับ
ติดถนน 45 เมตร
45 เมตรนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจจะมาชมแปลงที่ดินของเรานะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0967466649 หรือทัก ID Line เบอร์ 0967466649 ได้เลยนะคะ
ครับผม
ไม่แน่ใจว่าจะโทรมาสอบถาม หรือจะโทรมา
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับ การแบ่งแปลงว่าจะแบ่งแนวไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ก็สามารถโทรมาปรึกษาหรือมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะคะ
ครับ อยากได้จริงเดี๋ยวเราติดต่อหาเจ้าของเลยคุยกันเองนะครับว่ายังไงเพราะ
ใช่ค่ะ เราจะประสานคุยให้หรือจะมาแบ่งอะไรกันยังไงก็
ใช่ ครับ
มาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ ลองมาชมแปลงที่ดินกันก่อนได้แล้วกันนะคะ
เพราะว่า ในการตกลงของเราเราไม่สามารถตัดสินใจเองได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องมาคุยกับเจ้าของเพราะว่า เจ้าของมีกี่คนนะพี่อ้อย
ทั้งหมด 5 คน แต่เป็น 3 เจ้าของนะคะแต่ก็คือเขาอยากขายรวม
อ่า ครับผม
ถ้าขายรวมเนี่ย
ครับ
คือบางทีอ่ะ เนื้อที่แปลงอ่ะมัน
ครับ
13 ไร่ มันเยอะ
ครับ
งบจะสูง เราก็เลยอาจจะต้องแบ่งเป็นล็อกละ
ครับ
4 ไร่ซึ่งท่านผู้ชมบางคนก็สามารถซื้อไว้ได้ซึ่งจะได้ทั้งสวนป่า
ครับ ครับ
ได้ทั้งแบบ ทำปลูกบ้านหรือจะเอาไว้ทำสวนเกษตรปลูกผัก
ครับ ครับ
กินยาม
เนี่ย
เกษียณ
อยากเกษียณได้นะครับ
ใช่ค่ะ บรรยากาศก็ดีด้วย
แล้วก็ เราอยากเห็นต้นไม้ใหญ่นะครับอยู่คู่กับลูกหลานเราไปเราก็
ใช่
มาจับจองไว้ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งราคาไม่ได้แรงมากหรือจับต้องไม่ได้นะคะซึ่งกว่าเราจะโตได้ขนาดนี้
ครับ ครับ
มันใช้ระยะเวลาหลายสิบปีเลย
ไม่ใช่หลายสิบเป็นร้อยร้อยกว่าปีนะครับ
หลาย ค่ะ
ไม่ใช่ว่าปลูก10 ปีแล้วจะโตขนาดนี้ไม่มีครับพี่อ้อย
ค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยด้วยนะคะ
ครับ
กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ครับ
อ้อยกับน้องเล็กก็จะหาที่ดินแปลงสวยๆราคาดีๆ
ครับ
ไว้ให้ท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
วันนี้อ้อยกับน้องเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ